และที่เห็นความเร็วเน็ตเร็วๆ แรงๆ แบบนี้นะครับ เป็นสัญญาณ Wi-Fi จากเจ้าตัว router Wifi Tenda เอ เอ็กซ์ สามพัน ตัวโมเด็ม อาร์ เอ็กซ์ สิบสอง แอล Pro ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ครับมีเสาส่งสัญญาณนะครับที่เร็วแรงเสถียรนะครับ มาให้มากถึง ห้า เสาเลยนะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับเขาจะมีช่องเสียบสายแลนนะครับ เป็นช่องเสียบแบบจิกะบิตทั้ง สี่ ช่องเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดรีเซ็ตโรงงาน แล้วก็ช่องเสียบสายไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ยังรองรับนะครับการใช้งานนะครับฟังก์ชัน Mesh Network แล้วก็ตัวนี้ครับยังสามารถไปตั้งค่านะครับโหมดฟังก์ชันนะครับ MU MIMO นะเราสามารถสร้างเครือข่ายขึ้นมาใหม่ได้ แล้วที่สำคัญตัวนี้ครับบ้านใครที่ใช้ Wi-Fi Network นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi เยอะๆ หลายอุปกรณ์นะต้องขอแนะนำ router Wifi Tenda เอ เอ็กซ์ สามพัน รุ่น อาร์ เอ็กซ์ สิบสอง แอล Pro ตัวนี้เลยครับ ถ้าใครสนใจครับบอกได้เลยว่าตัวนี้นะตอบโจทย์มากนะครับสำหรับใครที่เป็นสายไลฟ์สดสาย stream นะครับอัตราความเร็วสูงสุดรับส่งข้อมูลนะ Wi-Fi ห้าจี อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสอง เมกะบิต ถ้าเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ ครับ อัตราความเร็วสูงสุดนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะบิต per sec เลย บอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากนะ ถ้าใครสนใจครับ ผมดึงพิกัดเจ้าตัว router Wifi Tenda เอ เอ็กซ์ สามพัน ตัวโมเด็ม อาร์ เอ็กซ์ สิบสอง แอล Pro ตัวนี้ออกมาไว้ตรงตะกร้าด้านหน้าแล้ว ถ้าสนใจกดสั่งไปใช้งานที่บ้านกันได้เลยครับ